วันนี้เราก็จะมาปลูกกระบองเพชรกัน อ้อมซื้อกระบองเพชรมาได้สี่ต้นก็คือซื้อมาจากในเน็ตนั่นแหละค่ะ อันนี้เราก็มาผสมดินกับทรายรวมกัน แต่ถ้าให้แบบใช้ดินอย่างเดียวมันก็คงจะแบบเปลืองดินเยอะอะเนาะ แต่ทรายมันก็แบบช่วยเรื่องแบบไม่ให้มันดูดน้ำอะไรเงี้ย ทราย ถ้าเราใช้ดินอย่างเดียวอย่างเงี้ย คือดินมันจะอมน้ำ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เอ่อ กระบองเพชรมันก็ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องการน้ำมากอะไรเงี้ย ก็คืออ้อมก็ดูจากมาจากเขาอีกทีหนึ่งอะนะ อันนี้เราก็ผสมดินผสมทรายอะไรเรียบร้อย เราก็เทลงกระถางอะไรเงี้ย เนี่ยเราก็ต้องทำคลิปให้เร็วๆ เพราะว่าคลิปมันปลูกมันช้าไง เออ มัน มันต้องมีคนช่วย อ้อมก็ทำคนเดียวก็ไม่ไหว อ้อมก็ให้แฟนมาช่วยว่า เออ ต้องปลูกอย่างนี้ อย่างนี้ ทำอย่างนี้ก็ช่วยกันอะไรเงี้ย ก็ว่างก็ ก็ปลูกต้นไม้อะไรเงี้ย ก็ถ้าไม่ว่างก็บางทีก็ออกกำลังกายก็ไม่ได้มาปลูก บางทีบางวันก็มาปลูกต้นไม้เล่นอะไรเงี้ย อันนี้ก็คืออ้อมไว้ปลูกไว้หน้าบ้านอะไรเงี้ย ก็คือจากแรกๆเลยหน้าบ้านเราก็ไม่มีอะไรก็เออนึกไอเดียได้ว่าเออเราน่าจะปลูกต้นไม้เล่นๆเนาะอะไรเงี้ย ก็คือแบบเราไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเออเราตื่นมาเราก็ดูต้นไม้กลางวันมาเราก็ลงมาก็เออเป็นต้นไม้หน้าบ้านอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ใส่ทรายลงไปแต่ลำต้นนี้เขาก็เหมือนเขาจะเสียก็ตรงยอดเขา เพราะว่ามันแตก แต่ว่าก็รวมๆแล้วก็โอเค อันนี้ก็อ้อมก็ปลูกไว้ไว้สองกระถางไปก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว ก็คือไม่อยากทำคลิปยาว แต่อันนี้ก็ยาวอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ก็คือช่วยกันอะไรเงี้ย ก็คือประคองลำต้นให้มัน มันอยู่ตรงกลาง แต่หนามเขาโหดมาก ก็คือเวลาโดนอย่างเงี้ย แบบมือบวมเลยค่ะ แฟนวันนั้นโดนแล้วบวม แต่อ้อมไม่เป็นไรไม่แพ้ แต่แฟนน่าจะแพ้มันบวมไปเลยอย่างเงี้ย อืม อันนี้เราก็ใส่ทรายอย่างเดียวไปเลยอย่างเงี้ย ก็คือยังไงเขาก็อยู่รอดอยู่แล้ว อันนี้อ้อมก็เก็บไว้ในร่ม ไม่ได้เอาไปตากแดด เพราะว่าของน้องข้างบ้านเขาก็ตากแดดเอาไว้ต้นเขาก็ต้นมาสูงมากเลย แต่ของอ้อมก็เริ่ม เริ่ม เริ่มจะนี่แหละ แต่อันนี้ก็คือคลิปมานานแล้ว ก็เลยแบบเพิ่งจะเอามาลงให้ดูอะไรเงี้ย ว่าเออแบบหน้าบ้านของเราก็มีต้น อ่า กระบองเพชรอยู่นะ นี่เราก็โรยหินสีน้ำตาลเม็ดใหญ่ไปอะไรเงี้ย ก็คือประคองลำต้นเขาไว้ แล้วแต่คนชอบนะว่าใครชอบอะไรอย่างเงี้ยอ้อมแต่ก่อนอ้อมก็ชอบต้นไม้แต่เพียงแต่เราไม่มีเวลาเราก็ทำงานทำงานอย่างเดียวเราก็ไม่ได้มาดูแลมันนะเนาะเราก็ไม่มีพื้นที่ด้วยอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ เท หินสีขาวลงไปผสมกันก็จะได้มีมิติมันจะได้ดูแบบคลาสสิกดีอะไรเงี้ย ดูดูไปแล้วอ้อมก็แบบเออชอบมันเนาะหลงรักมันมากเลยอะไรเงี้ยอันนี้เราก็เสร็จไปแล้วหนึ่งกระถางอันนี้ก็คืออ้อมก็ เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยก็คือให้มันเร็วที่สุดก็คือให้ทำคลิปให้เร็ว แต่ลำต้นต้นนี้สวย ต้นนี้เขาจะแบบไม่มีแผลไม่มีอะไรเลย อ้อมก็แค่ ช่วยเทดินเทอะไรแค่จับประคองให้แค่นั้นแหละ นอกนั้นก็ เคาะดินเคาะอะไรก็แฟนเป็นคนทำแต่ถ้าให้เราทำคนเดียวมันก็ไม่ไหวอะนะไหนจะยกดินไหนจะกระถางไหนจะแบบโอ้จับลำต้นมันมาอีกอะไรเงี้ยเราก็เททรายไปอย่างเดียวเลย เน้นทรายอย่างเดียวเลยเยอะกว่าดินอีก เนี่ยเราก็เคาะเคาะมันไป ยังไงพยายามให้มันอยู่ตรงกลางให้ได้อันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ก็คือใส่หินลงไป ก็นานเนาะกว่าจะแบบมัน เสร็จสิ้นอะไรเงี้ย ก็เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมหินสีขาวลงไป ตรงไหนที่มันไม่เข้าร่องอย่างเงี้ยเราก็พยายามแบบให้มันนิ่ง อ้อมก็เมื่อยเหมือนกันนะปลูกก็ต้องเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรเงี้ยเมื่อยเมื่อยจริงๆ แต่โดยรวมแล้วก็สวยดีแล้วแต่คนว่าเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ย อ้อมก็ไม่ไม่กล้าจับแล้วอ้อมก็เอาที่จับ ที่โกยทรายนี่แหละ ที่ตักดินนี่แหละประคองลำต้นเอาไว้อันนี้เราก็เสร็จแล้ว
วันนี้จะพามาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ หน้าบ้าน วันนั้นที่ปลูกกระบองเพชรไว้อยู่ตรงนู้นนะคะได้มาสี่ต้นแต่อันนี้อ้อมจะเอามาเรียงกันก็จะมีต้นไทรใบสักแล้วก็มีใบเฟิร์น อ่านี่แหละก็จะเป็น กระบองเพชรแล้วก็ ยางอินเดียอยู่ข้างใน ก็ มีหูกระต่าย อ่า โอพันเทีย ก็เอามา เพาะชำเองเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เอา ไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้ แต่ต้นกระบองเพชรนี่ใหญ่มากชอบมากเลย แต่ไม่ได้โดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือเอาแค่มาวางไว้ตรงหน้าบ้านเฉยๆ แค่แบบ ชื่นชม อะไรอย่างนี้ แล้วก็ ข้างในก็จะเป็นใบอย่างนี้ค่ะ ไม่รู้เรียกอะไรแต่อ้อมไม่ค่อยรู้จัก แต่กระบองเพชรอันนี้เหมือนมันคล้ายๆมัน จะเสีย แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ชอบทั้ง ทั้งสี่ต้นนี้เลย เนี่ยโอพันเทียที่ว่า ปลูกไว้เองมันก็ขึ้นมาได้แล้ว ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้ก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน ก็เอามาปลูกรวมๆกัน ก็เป็นพุ่มดีค่ะ วางไว้ชั้นบน อ่า ก็จะเป็นมอนสเตล่า อันนี้ก็จะเป็นพวก พวกเฟิร์นคล้ายๆประมาณนั้นเลยค่ะ เนี่ย อ้อมไม่รู้จักชื่อต้นไม้ทุกต้น แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นด่างๆ อันนั้นอ้อมก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน อันนี้จะเป็นต้นไทรใบสักที่ซื้อมาจากศูนย์วงล้อเก้า มาวันนั้น ก็อันนี้จะเป็นยางอินเดียเหมือนกัน ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูอันนั้นข้างในอีกค่ะ อันนี้มันจะเป็นใบอย่างเงี้ยด่างๆ อ้อมก็ว่ามันสวยดีนะคะ อืม ต้นไทรใบสัก อันนี้เพิ่งจะ ดูได้ออกยอดและออกยอดมา แต่อย่างอินเดียนี่มานานละ เริ่มแบบนี่แหละ ยังไม่ได้ ตัดไอ้นี่มันออกมันเน่าบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเศรษฐีพันล้าน น่าจะใช่นะ หัวใจเศรษฐีพันล้าน นั่นแหละ แล้วก็ อันนี้อ้อมก็ได้ซื้อมานานแล้ว ก็ อันนี้ดูที่ใบมันไปโดนที่กระบองเพชรมันก่อนเสียเลย อันนี้ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นชื่ออะไร ถ้าไม่จำไม่ผิดก็จะเป็น เอ่อ ฟิโลเพนเลดี้ ถ้า ถ้า ถ้าผิดนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็อ้อมก็จะมีปลูกไว้เล่นๆอยู่ข้างบนนู้นค่ะ นั่นแหละ ก็นี่ทั้งหมดก็จะเป็นอยู่ แค่นี้ตรงหน้าบ้าน ปลูกไว้ชื่นชมเล่น ไม่ให้มันเหงา แต่ชอบชอบกระบองเพชรที่สุดค่ะ ก็ วิดีโอก็มีแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะคะ ช่วยฝากติดตามด้วยช่วยกดไลค์ให้กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตาม ปลูกต้นไม้ก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่ง ดูใบ แต่ใบมันสวยดีนะใบเนี้ยหนูชอบ อันนี้จะรอให้โตก็คงจะนานนะคะ โอเค แล้วก็มีคลิปแค่เท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอให้มีความสุขทุกวันนะคะ กับการที่ปลูกต้นไม้ โอเค บ๊ายบาย
อันนี้เราก็ปลูกเสร็จเราก็ได้ถ่ายรูปตรงหน้าบ้านของเรา ก็จะได้สวยๆอะไรเงี้ย ก่อนหน้านั้นก็คือเป็นพื้นที่กว้างแบบไม่มีอะไร ก็คลิปก็มีแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ